วันที่ 18 เมษายน 2564 นายธนินทร์ เจียรวนนท์ ประธานผู้อาวุโส เครือข่ายเจริญโภคภัณฑ์ ประกาศ ทุ่ม 200 ล้านบาท สนับสนุนโรงพยาบาลสนามรับมือโควิด-19 ระลอกใหม่ ครอบคลุมอาหารและน้ำดื่มและอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เริ่มจากโรงพยาบาลสนามจุฬา พร้อมต่อยอดไปยังโรงพยาบาลอื่นๆต่อไป CP สนับสนุน 200 ล้านบาท ช่วยโรงพยาบาลสนามรับมือโควิด-19 ระลอกใหม่
เราเจอวิกฤตเที่ยวนี้เนี่ย ผมคิดว่าทั้งรัฐบาล ทั้งโรงพยาบาลก็เตรียมพร้อม แต่กับทหารแบบนี้เนี่ยคงจะเตรียมอาหารอะไรไม่พร้อมไม่พอหรอกครับอยู่ๆเนี่ยเรามี คนป่วยมากขึ้น แล้วเป็นเวลาแล้วครับเอกชนเนี่ย ต้องมาช่วยกัน ในเครือเจริญโภคภัณฑ์นะฮะ ก็ทั้ง CPO 7 ก็ แมคโครโลตัส CPF มีความสามารถในเรื่องผลิตอาหาร มาสนับสนุน ทางเครือจะตั้งงบประมาณทั้งหมดประมาณ200 ล้านนะฮะ ก็จะสนับสนุน เบื้องต้นนี่ก็ทางจุฬา นะครับและเงินส่วนที่เหลือก็จะสนับสนุน พระมงกุฎนะครับศิริราช รามา และโรงพยาบาลตำรวจนะครับโรงพยาบาลทหารบกทหารอากาศทหารเรือ ที่ เครือเจริญโภคภัณฑ์ ที่จะมีโอกาสรับใช้และได้การสนับสนุน ผมยังพูดขัดอีก บริษัทหนึ่งคือ ทูจะต้องไป ตั้ง นะครับ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับให้ใช้ฟรี นะครับในระหว่าง ที่กักตัวอยู่เนี่ยก็ยังทำงานได้ นะฮะเหมือนกับใช้ชีวิตปกติเชื่อมโยงกับที่บ้านได้กับ หมอได้นะฮะติดต่อกับเพื่อนฝูงได้อันนี้เป็นหน้าที่ของทูอีกหน้าที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะฝากกับรัฐบาลด้วยครับ น่าจะส่งเสริมสนับสนุนเอกชนนำ วัคซีนเข้า มาดูแลพนักงาน ของบริษัทเอง และดูแลลูกค้า ของบริษัทก็จะแบ่งเบาภาระของรัฐบาลไปเยอะนะครับ อันนี้เลยฝากไปถึงท่านนายกด้วยนะครับ